สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านครับผม ยินดีทุกท่านสู่ภพภูมิของพ่อปู่แม่ย่าครับ มาชมร่างหมอทิพย์ครับ ที่เป็นร่างของพ่อปู่ศรีสุทโธครับ มาทำตามคำสั่งของพ่อปู่ครับ เปิดภพเปิดภูมิให้บริวารพญานาคราชครับผมเดินทางสะดวกครับผมผ่านภพผ่านภูมิกันจะได้ง่ายขึ้นเนาะครับผมเรียนเชิญทุกท่านติดตามชมไปพร้อมๆกันครับท่าน
โลกทองทองพุทธมีสีโทและแก้วสีปฏิมาและสร้างกัน จงเปิด ทุกสิ่งทุกอย่างพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ งานอยู่น้ำเลย
เอาหมอดก็เลยตัว ทำไมเขาอันนั้นเอามือปัดให้นั่นเออ เออ
ตามไปครับพี่น้อง เรียนเชิญทุกท่าน ติดตามพิธี ของหมอทิพย์ครับร่างพ่อปู่ศรีสุโธครับ ร่างของพ่อปู่ ศรีสุโธหรือว่าหมอทิพย์นี่ก็ได้เอา ไม้เท้าไปกวนครับผมไปเปิด ที่บ่อน้ำที่ปล่อยปลาตรงด้านหน้าครับผมกลับขึ้นมาแล้วครับ นี่คือป้ายชื่อดั้งเดิมครับผม ศาลตาสี กับย่ายปทุม ครับ เจ้าพญานาคที่บดีศรีสุโธ ศาลตาสีกับย่ายปทุมครับพี่น้อง ชื่อดั้งเดิม ป้ายเก่าครับ
เดือนหน้าเนาะอีกเอออีกจังมือนี่นั่งอีกจังหน่อยหนอง ภาษาจังหน่อย โอ้ยอย่าฟาสุ โอ้สูน้ำแต่เข้า พอยังสิหลาย
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมาสมิงสีสาคาเทมะเหตีกาเมเตติขันเทอภินัสสันตุอโรคเยนะสโสและจาถักตุพชัญชนะสัมปันนังสารีนังภูชนานังอุทากังวารัญจะปาริปุชันตุเทวตาชยมังคลาคนา ใดๆอย่าได้อย่าเบียดเบียนขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชคมีอำนาจมีวาสนา มีทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัตินานาประการจะคิดการสิ่งใดขอให้สำเร็จทุกประการขอพรสัญญานาคราชทันพันธนาคาทิทันตา สันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโร อายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมพทันตา โอกาสาโอกาสาข้าพเจ้าจะขอโอกาสอาราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเทวดาหกชั้นฟ้าพรหมยี่สิบชั้นพรหมสามสิบเอ็ดภพภูมิสิบสี่ชั้นเทวาบาดาลฟ้าสุราไรตลอดลงมาถึงภูเขาเรากามุมิสถาน วัดวาอารามที่อยู่ของข้าพเจ้านี้ ล้วนแต่ตนมีวิเศษจงมาปกปักรักษาอย่างโพยภัยอันตรายทั้งหลาย ทั้งภายนอกภายในขอบขานทัศนานคำพี แสงพระธรรมรามประเทืองเรื่องส่องรา ส่องแสงจ้า กว่าแสงสูนจำรูนสี ชายแสงฉาดสาดแสงชายไร ราคี แสงระวี สีธรรมา งามราวัน แสงระยิบ เรียบระยับประดับโลก สิ้นวิโยคโศกวินาศปราบโมหัน แสงประเทืองเรื่องสองรา มานานวัน ถึงสองพันห้าร้อยกว่า พันษา การ จงสืบแสงแรงใจเสริมเติมใจสู้ เติมใจรู้เติมใจพัก รักสืบสาน ให้แสงนี้มีสีสันนิรันดร์การ สืบตำนานงานของพ่อ ทอแสงธรรม แสงเทียนส่องสองพันหกร้อยปี ที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุด ลงดอกนา หากพวกเรายังถือศีลภาวนา แสงธรรมคงส่องโลกาอย่างถาวร แสงเทียนส่องสองพันปี คำพีเปิด ตื่นเสียเถิดตื่นมาฟังคำสั่งสอน พุทธองค์ทรงตรัสไว้ ให้แน่นอน ขอ วิงวอนภาวนา ว่าพุทโธ ได้เพื่อขอขมา กรรมใด ลูกเคยทำเร็วระยำยามทำช้า กรรมนั้นกายวาจาเจตนา ทำผิดไป ต่อไป ไม่ทำอีกแล้วตั้งใจแน่วต่อพระศาสนา แก่ อนิจจัง ผู้ใด ได้ชิมรสเห็นปรากฏด้วยปัญญา เป็นสุขเสมอมาจำเพาะตัว ที่ได้ทำปฏิบัติจึงเห็นจริงเป็นยอดยิ่งอุปถัมภ์มีคุณอันเลิกร้างความเย็นแท้ไม่ร้อนใจ ทางกายวาจาจิตสุจริตด้วยเรื่อมใส ความผิดสิ่งอันใด จะบังเกิด
นั้นไม่มี
พระธรรมอันล้ำเลิศอันประเสริฐเป็นวิธี ทางเอกข้ามโลกี พ้นจากชาตินิรันดร์ภัย ข้าไหว้ คุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระธรรมวินัยพรหมจรรย์ท่านตั้งไว้ตามโอวาทพระศาสดา สี่คู่แปดพวกนั้นท่านถือมัน ทางวินัยทั้งทางศีลภาวนา สังโฆ คุณดังนี้เราควรที่จะบูชา ระลึกถึงขึ้นมายกมือไหว้ ไม่เสียที ตั้งจิตว่าอะระหังสัมมา สัมพุทโธ เวจาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิตุอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีเจปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาราเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเดโยปาหุเดยอันตวิธินะทิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานินาคากิเรงคาชวารังอติมาตาภูตังทาวากิจากมสนิวัตุทารุนันตังเมตังภูเสกวิธินาจิตวามุนินโท